หลายๆคนที่ได้เห็นคลิปสั้นแล้วก็คงจะเกิดความสงสัยเป็นอย่างมากว่า ที่ได้กล่าวว่าตำแหน่งพระศรีอริยเมตไตร นี้ยังมีอยู่อีกมากมายนักให้สมัคร และก็ได้กล่าวว่าตำแหน่งนี้คืองาน คือตำแหน่งสำหรับการทำงานคำกล่าวนี้ไม่ได้ผิดเลย ในเรื่องของค่านิยมที่ควรเป็นควรมีและควรไป เพราะคำว่าพระศรีอริยเมตไตรนี้ แท้จริงนั้นควรจะอยู่ในบริบทบริบาทใด ที่จะทำให้เกิดคุณค่าคุณประโยชน์ทั้งหลายแก่สังคม แก่มวลมนุษยชาติทั้งหลาย ในความหมายของคำว่าพระ ต้องเป็นอย่างไร ต้องมีลักษณะอย่างไร ที่จะเป็นพระที่เหมาะกับยุคกับสมัยในสังคมปัจจุบันนี้คำว่าสีนั่นมีความหมายว่าอย่างไร มีความหมายว่าเป็นผู้ที่ไม่ด่างพร้อยใช่ไหม เป็นผู้ที่ไม่มีความเสื่อมความทรามใช่ไหม เป็นผู้ที่ไม่หมกมุ่นอยู่ในความภาพลักษณ์ที่เสียหายทั้งหลายใช่ไหม เป็นผู้ที่เป็นหน้าเป็นตา ที่ควรค่าแก่การโฆษณานำมาซึ่งความนิยมชมชอบใช่หรือไม่คำว่าอา ก็คืออาการของการพินิจพิจารณาในเรื่องราวประการทั้งหลายทั้งปวง อันเป็นปัญหาทั้งหลายใช่หรือไม่ อย่างเช่นในเรื่องของวงการอาหาร วงการการเมือง วงการการปกครอง มีวงการเศรษฐศาสตร์ และวงการอีกมากมาย วงการเกษตรศาสตร์ วงการธุรกิจ วงการศาสนา วงการวัฒนธรรม วงการประเพณี วงการศิลปะ วงการวิทยาศาสตร์ วงการนิติศาสตร์ ทั้งหลายเหล่านี้ล้วนแต่สามารถนำมาเป็นโจทย์ในการเจริญพิจารณาได้ใช่หรือไม่ ในคำว่าอาเป็นเช่นนี้เองหนอ เช่นนี้ควรหรือไม่ และคำว่าริ หมายถึงให้เริ่มให้ริ เริ่มที่จะกระทำการ สร้างสรรค์พิจารณาการสร้างสรรค์ ในเรื่องราวต่างๆใช่หรือไม่ ที่ควรจะเหมาะแก่ยุคกับสมัย คำว่ายะก็คือให้ลงมือกระทำ ใช่หรือไม่ จะมัวแต่ เอาแต่นั่งคิดนั่งพิจารณา พูดถึงในเรื่องความทุกข์ซ้ำๆซากๆนั่น โดยไม่หาหนทางออกหนทางแก้ไข เอาแต่วางวางวางทั้งที่วางไม่ได้ทั้งหมด ไม่ใช่ทุกเวลาที่จะต้องวางใช่หรือไม่ ต้องลงมือกระทำใช่หรือไม่ ควรกระทำสิ่งใดบ้าง ก็มีเรื่องราวมากมายให้กระทำ คำว่าเมต คำว่าเมตนั้น มาจากคำว่าเมตตา การที่ ชนทั้งหลายจะได้เกิดความเมตตาขึ้นได้ก็คือ ต้องรู้ที่มาของคำว่าเมตตา มีที่มาจากอะไร ที่มาของคำว่าเมตตาก็คือ เม็ดน้ำตา เม็ดตา เม็ดน้ำตาก็คือคำเดียวกัน ที่มันหยดมันไหลออกมา ทั้งของตนเอง และของผู้อื่นทั้งหลาย ที่อยู่ในสังคม โลกแห่งนี้ ตั้งแต่สังคมเล็กๆเพื่อนฝูงครอบครัว ไปถึงบ้านถึงเมือง ถึงประเทศถึงโลก ก็ล้วนแต่เกิดปรากฏการณ์ในเรื่องของเม็ดน้ำตาแทบทั้งสิ้น คำว่าไตร หมายถึงอะไร ไตรรัตน์ใช่หรือไม่พระรัตนตรัยใช่หรือไม่ ไตรคำนั้นยังมียอยักษ์ตามต่อท้ายด้วยซ้ำยักษ์ตัวนั้นคืออะไร เป็นยักษ์ยอก ยักย้ายถ่ายเท คอร์รัปชันหรือว่า เป็นยักษ์หมายถึงการกระทำ ของผู้รู้ เข้าใจกระจ่างแจ้งใน ไตรรัตน์ทั้งหลายใช่หรือไม่ ข้อมูลคำถามเหล่านี้ สามารถจำแนกได้ออกเป็นพระคัมภีร์ถึง8หมวด8เล่ม ในคำว่าพระศรี อาริยเมตไตร ก็คือคัมภีร์คำว่าพระ คัมภีร์คำว่าศรี คัมภีร์คำว่าอา คัมภีร์คำว่าริ คัมภีร์คำว่ายะ คัมภีร์คำว่าเมต คัมภีร์คำว่าไตร คัมภีร์คำว่ายะ ก็รวมเป็น8หมวด8เล่ม ซึ่งสามารถขยายผลแตก ออกไปได้อีก อย่างมากมาย เป็น คัมภีร์พระ อริยโพลก สามารถทำให้เกิดการ แตกเหล่าแตกกอออกไปเป็นต้นโพต้นไทร ต้นสาระมากมายที่จะเป็นที่พึ่ง แก่ชนทั้งหลายได้ เรียกว่า แตกออกไป สามารถดกได้ มีผลออกดอกออกผล ดกได้ ไม่มีจำกัดปิดกั้น ในหนทางแห่งการพัฒนาสร้างสรรค์ทั้งหลาย ดังนั้นยุคของคำว่าพระศรีอริยเมตไตร นี้ควรมาถึงได้แล้วหรือยัง นี่คือคำถาม ที่ทุกคนควรถามตนเอง ถามใจที่อยู่ภายในตนเอง ว่าควรแล้วหรือยัง เพราะในทุกวันนี้ปัญหาได้เกิดขึ้นมามากมาย ที่แก้ไขไม่ได้ เพราะไม่ยอม เปิดหนทางให้แก้ไข ไม่ยอมให้โอกาสทั้งหลายได้เกิดขึ้น อย่างเช่นปัญหาเรื่องระบบเศรษฐศาสตร์ เคยใช้มายังไงก็เป็นอย่างนั้นเคยมีปัญหายังไงก็เป็นอย่างนั้น แก้ไม่ได้สักที เพราะอะไร นั่นก็เป็นเพราะว่าไม่ยอมพัฒนาวิจัยค้นคว้า หาวิธีการที่ดีกว่า อย่างเช่นว่าเรื่องของระบบเงินตราเนี่ย สามารถแบ่งออกเป็นกี่ส่วนได้บ้าง ส่วนที่ใช้ ระบบในการพัฒนาก็ส่วนหนึ่ง ส่วนที่ใช้สำหรับการ บริโภคอุปโภคก็ควรใช้อีกส่วนหนึ่ง ส่วนที่ใช้สำหรับการค้าการขายระหว่างประเทศก็ควรใช้อีกส่วนหนึ่ง ในส่วนที่ควรใช้ในการ ส่งเสริมพัฒนาบริหาร ในเรื่องของ แนวความคิด ทั้งหลายอันสร้างสรรค์ ที่จะเป็นประโยชน์แก่สังคม ที่มีใน ก้นบึ้ง จิตใจของผู้คนมากมายทั้งหลาย ที่เขาอยากจะกระทำ ก็ควรจะใช้อีกส่วนหนึ่ง เพราะจริงๆแล้วเนี่ย มีผู้คนมากมายที่อยากจะทำเรื่องดีๆเยอะแยะมากมาย แต่ก็ไม่ยอมเปิดโอกาสให้ทำ ดูจากอะไร หลายๆคนที่เป็นนักศึกษาเป็นบัณฑิตจบใหม่ มีไฟแรงมากอยากจะทำนั่นทำนี่ แต่ปรากฏว่าต้องมาติดกับดักอะไร ก็คือ ติดกับดักวงการการหาเงินในการทำงาน ต้องไปทำยังไงต้องไปสมัครทำงานกับที่นั่นที่นี่ ซึ่งหลายๆที่หลายๆแห่ง ไม่ได้ใช้ความสามารถทักษะที่แท้จริงของตน ที่เป็นปณิธานเป็นความใฝ่ฝันที่แท้จริง มักจะถูก ปิดไว้กดไว้ไม่ให้แสดงความสามารถเหล่านั้น ยกตัวอย่างเช่นวงการศิลปะ ความบกพร่องได้เกิดขึ้นแล้ว ในกรมศิลปากร ในระดับบริหาร ท่านทราบหรือไม่ว่า นักศิลปะเนี่ย เขาเรียนมาเพื่อเป็นอะไร ฝึกฝนมาเพื่ออะไร ฝึกฝนมาเพื่อเป็นนักคิดนักสร้างสรรค์ แต่ยามที่ ส่งไปทำงานไปร่วมงานกับ ภาครัฐให้ทำอะไร ในช่วงก่อนเวลาก่อน ที่ผ่านมาให้ทำอะไร ให้แค่เขียนป้าย เขียนอยู่นั่นแหละ โดยหารู้ไหมว่า นักศิลปะเนี่ย สามารถ พัฒนาองค์ความรู้ต่างๆผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆได้เยอะแยะมากมายไม่ใช่แค่ ของค้าของขาย ศิลปะทางด้านวิศวกรรมมีไหมไม่มี ศิลปะทางด้านเศรษฐศาสตร์มีไหมไม่มี ศิลปะทางบ้านด้านระบบเงินตรามีไหม ก็ไม่มีไม่เปิดโอกาสให้เลย นั่นหมายความว่าอย่างไร คือความบกพร่อง ของ กรมศิลปากร ในระดับผู้บริหาร ซึ่งเป็นผู้ที่ ทำลายรากเหง้า ของขุนคลังแก้ว ช้างแก้ว ซึ่งเป็นขุมทรัพย์มหาศาล ทำให้ ประชาชนทั้งหลายประสบ กับปัญหาไม่พัฒนาด้อยพัฒนาในเรื่องของปัญญาความคิดสร้างสรรค์ อย่างมากมาย ดูจากอะไร กรมศิลปากรควรที่จะยกระดับเป็นกระทรวงได้แล้ว ก็ไม่ยก ควรที่จะมี สำนักงานหน่วยงานอะไรต่างๆประจำชุมชนได้แล้วก็ไม่มี ทำให้ไปปิดกั้นอะไร ระบบการทำงานสร้างสรรค์พัฒนาทั้งหลาย เสียหายไปหมดเสียโอกาสไปหมด เพราะการทำงานของ กรมศิลปากร ที่ด้อยประสิทธิภาพ ที่กล่าวมานี้คือเป็นการชี้ให้เห็นจุดบกพร่อง ที่จะนำมาซึ่งการ ขยายผลพัฒนา ซึ่งสามารถ นำไปใช้ได้ใช้ประโยชน์ได้สำหรับ ระดับการบริหารของกรมศิลปากร งานพัฒนา เรื่องของวัฒนธรรม ระบบวัฒนธรรมทั้งหลาย การวางรากฐานทั้งหลาย ก็ไม่มี ความชัดเจน ในเรื่องกุศโลบายทั้งหลายเสียหายหมด นั่นคือความ ด้อยความสามารถไร้ความสามารถ ของผู้บริหาร ระดับกรม และความไม่มีวิสัยทัศน์ของระดับรัฐมนตรีระดับรัฐบาล ที่ผ่านมาทั้งหลาย จึงไม่รู้ว่าคุณค่าทั้งหลายนะ ของนักศิลปะทั้งหลายเนี่ย แท้จริงเขาสามารถ สร้างประโยชน์ได้มากมายขุมทรัพย์มหาศาล เพราะการปิดกั้นทั้งหลายเหล่านั้น ทำให้พวกเขาไปวนเวียนอยู่กันในเรื่องของ สุนทรียภาพ ความงาม ความหมกมุ่นลุ่มหลงอยู่กับ จินตนาการที่ไปอยู่คนละมิติกับความเป็นจริง นั่นแหละคือ สิ่งที่ปรากฏเกิดขึ้นมีมา ที่ผ่านมาแล้ว ซึ่งต่อไปนี้ สมควรแล้วหรือยัง ที่ทางรัฐบาล คณะรัฐบาลทางกระทรวง ทางกรม ควรจะหันมามองเรื่องราวเหล่านี้ ได้เห็นไหมว่าข้อบกพร่องอะไรเกิดขึ้นบ้าง อย่างกรณีวัดวาต่างๆสร้างพระเจดีย์ขึ้นมา โดยทุ่มเทงบประมาณไปเยอะแยะมากมาย แต่ใช้ประโยชน์ได้แค่ ปลายนิ้วก้อยขี้เล็บเนี่ย ทั้งที่พระเจดีย์ทั้งหลายนั้นนะ มีเอาไว้เพื่อให้เจริญปัญญา เจริญสติเจริญปัญญา แห่งความเมตตาโดยเฉพาะ แต่กลับใช้ไม่เป็น จนทำให้ประชาชนทั้งหลาย เกิดภาวะปรากฏการณ์ค่านิยมของการไม่ยอมคิด ไม่ยอมพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ทั้งหลาย เคยทำอะไรมาก็ทำอยู่แค่นั้น จนสิ่งทั้งหลายได้ ด้อยค่าลงไป สูญหายลงไป แม้แต่เครื่องจักสานทั้งหลายก็ ไม่พัฒนา ให้เกิดประโยชน์มากกว่านั้น ก็ยังคงอยู่อย่างนั้น ทั้งที่สามารถทำได้มากกว่านั้น ในเรื่องรั้วราวอะไรต่างๆบ้านช่องการวางแบบแปลนแผนผังของ รูปแบบของบ้าน ที่จะใช้ประโยชน์ได้สารพัดประโยชน์ในอุดมคติทั้งหลายก็ไม่เกิด การพัฒนาใช้ทรัพยากร ที่สามารถหาได้ง่ายแต่สามารถสร้างสรรค์ประสิทธิภาพในการพัฒนาทั้งหลายได้ก็ไม่เกิด เพราะนี่คือความบกพร่อง ของระดับบริหาร ของระดับเจ้ากรม ศิลปากร ที่ก่อนมือเนี่ยไม่มีศิลปะเลย ศิลปะของการพลิกแพลงใช้ประโยชน์ทั้งหลาย ถึงเวลาแล้วที่ ท่านทั้งหลายควรหันมามอง ในยุคสมัยของพระศรีอาริยเมตไตร ซึ่งใครเล่าจะเป็นถ้าไม่ใช่ท่านทั้งหลายเอง และทุกคนทั้งหลายที่ได้ยินได้ฟังในเรื่องราวเหล่านี้ เป็นกันให้หมดนั่นแหละพระศรีอริยเมตไตร เพราะคำว่าพระศรีอริยเมตไตรนั่นแหละ คือบัญญัติความหมายของคัมภีร์ที่จะเป็นศาสดา ของทุกๆคน เมื่อเปิดอ่าน ในถ้อยคำทั้งหลายเหล่านั้น ทีละคำทีละคำทีละคำ ว่ามันหมายถึงอะไรบ้าง สามารถหมายถึงอะไรได้บ้างพลิกแพลงใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง ในถ้อยคำทั้ง8คำนั้น นี่แหละคือสาระสำคัญ ที่ควรจะหันมามองได้แล้ว ซึ่งหมายถึงอะไรหมายถึงจะเกิดงานขึ้นมามากมาย ในทุกวงการทุกสาขาอาชีพทุกสังคม ดังนั้นในเรื่องของการตกงานก็จะไม่มี ในเรื่องของการขาดแคลนทุนทรัพย์ก็ไม่มี ขาดแคลนเงินอุดหนุนก็จะไม่มี ถ้าหากว่าเปิดโอกาส ให้นักศิลปะ ทั้งหลายมาออกแบบในสิ่งทั้งหลายทั้งปวง อย่างสร้างสรรค์พัฒนาเพราะนักศิลปะฝึกฝนมาเพื่อการ พลิกแพลง ใช้ปัญญาอยู่แล้ว ในหลายๆสถาบัน แต่ วงการราชการ ไม่เคยให้ค่าให้ความสำคัญใดๆเลย ให้ช้างแก้วซึ่งเป็น ช้างคู่บารมีของพระจักรพรรดิราช ไปเป็นแค่ติ่งแค่ต้อย ของ การบริหาร การสร้างสรรค์พัฒนาสังคมได้อย่างไร มีไหมตำแหน่งที่ จริงจังเป็นจริงเป็นจังในท้องถิ่นทั้งหลายที่เกี่ยวกับ ผู้จบมาทางด้านศิลปะโดยตรงเนี่ยมีไหมไม่มีเลย มีแต่ให้ไปเป็นช่างเขียนป้าย นี่แหละ ควรเบิกเนตรตาสว่างได้แล้ว ท่านทั้งหลาย อันนี้กล่าวถึงเฉพาะในส่วนของวงการศิลปะ ในคลิปต่อๆไปจะกล่าวถึงวงการอื่นๆ ต่อไป ในยุคสมัยของพระศรีอริยเมตไตร ที่มีพุทธิปัญญาของพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ มาผสมผสานประกอบกัน เจริญมุทิตา ถ้วยใบเดียวสามารถทำอะไรได้เยอะแยะมากมาย ถ้าหากแม้นว่าเปิดโอกาส ให้ใช้ถ้วย ซึ่งก็คือบาตรของแต่ละคน ดังนั้นกระทรวงมหาปณิธานควรเกิดได้แล้ว กองทุนมหาปณิธานควรเกิดได้แล้ว กรมคุ้มครองส่งเสริมพัฒนาปณิธาน มหาปณิธานก็ควรเกิดได้แล้ว เมื่อเกิดกระทรวงนี้ กรมนี้ กองทุนนี้ขึ้นมา ปัญหาทั้งหลายที่ติดขัดอยู่ในระดับการบริหารประเทศ ก็จะได้รับการคลี่คลายไป ท่านเชื่อหรือไม่ ถ้าไม่เชื่อสงสัยมาถามได้ มีคำตอบ เจริญเมตตา